โอ้ PROEURO TECH AC375 โอ้สุดยอดมาก โอ้โห <laughs> ไปดูข้างในกันครับเพื่อนครับ ด้านในนะครับเพื่อน อันนี้ก็กันฝุ่นมันนี่ก็หลุดออกแล้วนะครับนะ เดี๋ยวมาฟังอาการนะครับเพื่อนๆดูอาการนะครับ เปิดเบาๆนะครับ มันจะเป็นเสียงขาดๆแตกๆนะครับ มันเบาจนเพื่อนไม่ได้ยินนั่นแหละครับ มันจะรู้ว่าเสียงมันแตก แต่ว่าเปิดแรงไม่เป็นไรนะ เปิดแรงนี่ได้ แต่ว่าเบาๆนี่มันจะเป็นเสียงมันจะขาด เบามากๆอ่ะ เบาแบบอย่างนี้เลยนะครับนะ แบบไฟสัญญาณขึ้นอย่างนี้แหละ มันจะรู้ว่าเสียงเนี่ยมันแตก เสียงมันจะแตกแล้วมันจะแคลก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  มันจะต้องเบามากๆ มันถึงจะได้ยิน แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเปิดแรงนี่ เสียงแรงมันจะกลบเสียงขาดเสียงแตกไปนะครับ นี่ เปิดเบาๆเสียงขาดนะครับกำลังจะแกะออกมาซ่อมเปิดแรงนี่เปิดได้ พอเปิดไปสักระยะหนึ่งทีนี้เครื่องร้อนขาดกว่าเก่าอีกนี่ก็คือกำลังจะแกะออกมาดูข้างในนะครับ แกะออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โห ยอดมากด้านล่างก็ดูสวยดีนะครับ พอแกะออกมาทำความสะอาดแล้วก็มาวัดดูพวกตัวต้านทานพวก R พวกอะไรพวกนี้นะ อะไรไม่กี่ตัวหรอกครับ ตัวไหนล่ะทีนี้มันจะเสียนะพวกนี้ นะครับ หาแล้วบัดนี้วัดหาวัดพวกทรานสเตอร์อะไรพวกนี้ ตัวเล็กอะไรพวกนี้นะครับ ตรวจพบเป็นนี่แหละครับ ทรานสเตอร์ตำแหน่งนี้ มันรั่วระหว่าง BE นะครับวัดขึ้นสองข้างนะ BE แต่ขึ้นน้อยๆนะไม่ได้ขึ้นเยอะนะมันก็เลยดึงเพื่อนมันลงเนาะ นะครับนี่เพื่อนมัน A1303 เลยครับ ทีนี้ นะครับ แล้วมี R ตัวนี้ขาดด้วยนะครับ 5.6 โอห์ม เดี๋ยวผมลองเอา10 โอห์มมาใส่แล้ว ผมถอดตัวนี้ออกได้เลยนะครับเรามาวัดดูแล้วโอ้รั่วนะครับ วงจรไม่มีอะไรมากนะมีแค่นี้นะ ก็คงจะต้องดำเนินการนะหาทรานสเตอร์มาใส่ นะครับ นี่นะครับในส่วนนี้นะครับเวลาขยับดับเลยนะครับนะตัวนี้ ขยับอย่างนี้ครับดับ ซึ่งก็ส่งผลให้บางครั้งดังบางครั้งไม่ดัง ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจะเป็นที่ตรงนี้ ก็คงจะต้องน็อตนี่เนาะ ใช่หมดเลยนั่นนี่นะครับมันอยู่ในแผ่นวงจรเดียวกันนะครับ เห็นไหม <laughs> นี่คือในส่วนของสวิตช์นะครับทั้ง2ตัวที่แกะออกมานะครับถอดออกมาดูตะกั่วแล้วก็ดึงออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อน มองดูแล้วข้างในก็ค่อนข้างที่จะสกปรกพอสมควรนะครับหน้าสัมผัสก็คงจะไม่ค่อยดี ผมก็คงจะต้องแกะออกมานั้นเพื่อน นะครับนี่ก็คือสิ่งสกปรกนะครับ เขาเกิดเป็นสนิมเป็นตะกันขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนนี้คือหน้าสัมผัสนะครับนี่ในส่วนนี้คือหน้าสัมผัส มันจะอยู่เลื่อนไปเลื่อนมาได้เนาะหน้าสัมผัส ทีนี้ พอตัวนี้ไม่สะอาดแล้วเนี่ย โอ้โหนะครับสัญญาณก็ไปไม่ค่อยได้ทีนี้ก็ขูดทำความสะอาดนะครับ เห็นไหม ก็เป็นเงาเลย เป็นประกายเลยนะครับ ยอดมาก นะครับ เห็นไหมก็ต่างจากตัวที่ยังไม่ได้ขูดเห็นไหมครับ ไม่ค่อยเป็นเงานะ ตัวนี้ เป็นเงาเลยนะครับนี่เห็นไหมก็ประกอบเข้าไปผมฉีดด้วยไอ้นี้ด้วยนะ แต่ว่าผมก็จะใช้ลมเป่าด้วยนะครับ ผมแบบว่าไม่ค่อยชอบให้มันมีน้ำมันอะไรพวกนี้มันเยิ้มออกมาไม่ค่อยชอบเลย ก็ฉีดแล้วก็ใช้ลมเป่ามันจะได้แห้งๆแล้วก็ใส่เข้าไป ไม่ค่อยชอบให้มีพวกน้ำมันอะไรต่างๆมาเยิ้มอยู่แถวนี้ไม่ชอบ ในความรู้สึกส่วนตัวไม่ชอบ โอเคเลยสะอาดนะครับทำความสะอาด ไม่ค่อยโฟกัสซะด้วย ก็เอาเป็นว่าทำความสะอาดเสร็จแล้วนะพยายามโฟกัสไม่โฟกัสเลยนะเนี่ย <laughs> จุดฟิวเนี่ย นานๆไปแล้วไอ้ตัวนี้นี่อ่อน ฝุ่นเข้าบ้างอะไรมั่งดูด้วย อาจจะต้องบีบแบบนี้หน่อยนึงนะนี่นะ เนี่ยพวกฟิวอะไรพวกนี้ฝุ่นเข้าเนี่ย โอ้ อันนี้ Channel A Channel B นี่ ทำความสะอาดแล้ว Channel A เนี่ยนานๆไปมันจะหมองๆหน่อยกระแสไฟมันก็จะไม่ค่อยได้การนะต้องออกมาแล้วก็ปัดฝุ่นกันซะหน่อยเนี่ยปัดฝุ่น ปาบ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 อะไรก็ว่าไปนะครับ โอ้ แล้วก็ปัดฝุ่นแล้วก็บีบๆตัวนี้เข้าอย่างเงี้ยนะ มันจะได้แน่นๆโอ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะหลวมๆแต่คงไม่หลุดหรอกแต่ว่ามันจะเป็นหลวมๆพวกข้อต่ออะไรพวกนี้มันดำมันอะไรวะเนี่ยฮะ ถ้าตัวไหนมันหลวมมากก็ดูให้ลูกค้าหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้ ไม่ได้เป็นปัญหาเวลาใช้งานนะนี่นะ ข้ <laughs> อต่ออะไรพวกนี้ บางทีมันดำเลยนะไอ้พวกนี้นะ ก็ดำเนินการแล้วนะครับเพื่อนๆ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่เวลาทดสอบนี่ต้องฟังเสียงค่อยๆ <laughs> นะครับนะ ก็เป็นทรานซิสเตอร์ที่เสียนะครับ ทรานซิสเตอร์ที่เสีย ตัวต้านทานนะอยู่นั่นนะครับ รวมไปถึงดูสวิตช์ด้านหลัง พัดลมถูกติดตั้งใหม่นะครับ2ตัว ทำให้กระแสไฟไม่พอนะครับมาเลี้ยงพัดลม นะครับก็เลยได้ใส่ R แบบนี้เข้าไปอีกนะครับ10 โอห์มนะตรงนี้นะครับ อีกด้านก็อยู่ด้านล่างนั่นนะครับเพราะว่าไฟไม่พอเลี้ยงพัดลมนะในสภาวะ ที่ ตัวเทอร์โมยังไม่ทำงานเนี่ยครับ ก็เลยต้องใส่ R เข้าไปเพิ่มให้พัดลมมันหมุนนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เวลาทดสอบเครื่องมันจะต้อง นี่ไม่ได้แล้วต้องลองอย่างเงี้ยครับเนี่ย นะครับนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไอ้ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปแล้วนะเนี่ยไอ้กันฝุ่นเนี่ยครับจากที่มันหลุดๆนี่ก็เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงต้องปิดฝาแล้วก็จะจากไปแล้ว ช่างวิทย์ เลิงนกทาคงต้องจากไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ